นึกว่ามาเฟียคุมเมือง แก๊งต่างชาติเหิมหนัก ปิดวิลล่าหรูราไวย์ เปิดบ่อนโป๊กเกอร์ เก็บค่าหัวละ สองหมื่น บาท เย้ยกฎหมายไทยผ่านไอทีแบบไม่เห็นหัวใคร งานนี้ตำรวจจัดให้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ สะใจแค่ไหนต้องฟังครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ กลางบ่ายวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่ามกลางบรรยากาศเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างภูเก็ต ตรงวิลล่าหรูย่านราไวย์ที่ควรจะเป็นที่พักผ่อนตากอากาศสวยงาม กลับกลายเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งต่างชาติ ที่ปักหลักเปิดบ่อนโป๊กเกอร์สุดหรู มีการชวนเล่นผ่าน ไอ จี ชื่อบัญชี Poker Level คิดเงินค่าหัวค่าเข้าหน่อๆคนละ สองหมื่น บาท รับเฉพาะพวกพ้องชาวต่างชาติด้วยกันเอง มีการหมุนเวียนเงินทั้งแบบเงินสดบาทไทย และสกุลเงินดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีเย้ยกฎหมายไทยหน้าด้านๆแบบไม่เกรงใจแผ่นดินที่เราเหยียบอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว แต่งานนี้บอกเลยว่าตำรวจไทยเราไม่ปล่อยให้ลอยนวล บุกจับคาหนังคาเขา ชนิดที่ว่าวงแตกกระเจิง เงิน ชิป ไพ่ เปรี้ยงปร้างกระจัดกระจายทั้งหมด เรื่องราวมันจะเป็นยังไง จุดจบของพวกที่คิดว่าไทยเป็นสนามเด็กเล่นจะเป็นแบบไหน คืนนี้เรามาคุยกัน ขยี้ให้แหลก เอาให้เห็นภาพจนต้องร้องซีดไปเลยครับ คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการกล่าวถึงการกระทำที่ผิดกฎหมายเกี่ยวกับการพนัน ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามในประเทศไทย ผู้จัดทำมีเจตนาเพื่อเล่าข่าวและเตือนภัยเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชักจูงหรือส่งเสริมการเล่นพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คำๆแบบนี้เรามาส่งท้ายวันด้วยข่าวที่ฟังแล้วเลือดรักชาติมันสูบฉีดกันหน่อยครับ วันนี้ที่ภูเก็ตมีประเด็นร้อนที่ทำเอาคนไทยหลายคนต้องหันขวับ เมื่อแก๊งต่างชาติเหิมเกริมถึงขีดสุด กล้าดีมาระดับไหนถึงมาเปิดบ่อนโป๊กเกอร์หรูหรากลางเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของไทย แถมยังมีการทำการตลาดเชิญชวนลูกค้าผ่านอินสตาแกรมแบบคัดสรรเกรด เอ ราวกับว่ากฎหมายไทยเป็นเพียงกระดาษเปื้อนหมึกที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องใส่ใจ แต่ขอโทษครับ ตำรวจไทยยุคนี้เด็ดขาดของจริง ไม่ยอมให้แผ่นดินไทยกลายเป็นสวรรค์ของอาชญากรข้ามชาติ หรือสนามเด็กเล่นของพวกสีเทาแน่นอน เดี๋ยวผมจะไล่เรียงไทม์ไลน์แบบละเอียดยิบ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นการสืบสวนไปจนถึงวินาทีที่เจ้าหน้าที่พังประตูเข้าไป รับรองว่าฟังแล้วขนลุกซู่แทนเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมแน่นอน
เรื่องราวความโอหังครั้งนี้มันมีที่มาที่ไปต้องย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ ทางชุดสืบสวนของสภ.ฉลอง ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ เขาไม่ได้นิ่งดูดายนะครับ เขาทำงานเชิงรุกด้วยการสแกนโลกออนไลน์ จนไปสะดุดตากับโฆษณาชวนเล่นพนันไพ่โป๊กเกอร์ ที่ดูหรูหราผิดปกติ ผ่านอินสตาแกรมบัญชีชื่อ Poker Level ซึ่งความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่าโฆษณาทั้งหมดเป็นภาษารัสเซียล้วนๆครับพี่น้อง ชัดเจนเลยว่าเป้าหมายไม่ใช่คนไทยตาสีตาสา แต่เป็นการดึงดูดชาวต่างชาติกระเป๋าหนัก ให้เข้ามารวมตัวกันในวิลล่าหรู ย่านตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ต ซึ่งเป็นย่านที่รู้กันดีว่าชาวต่างชาติอาศัยอยู่เยอะ แต่ที่ทำเอาเจ้าหน้าที่ต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษคือ ค่าสมัครหรือค่าตงในการเข้าร่วมวงแต่ละครั้ง เรียกเก็บกันโหดถึงหัวละ สองหมื่น บาทต่อครั้ง ย้ำนะครับว่า สองหมื่น บาทนี่แค่ค่าเข้านะครับ ยังไม่รวมเงินที่จะเอาไปวางเดิมพันบนโต๊ะ รูปแบบการเล่นของแก๊งนี้คือ เอาจริงเอาจังระดับมืออาชีพ ไม่ใช่ไพ่ป๊อกเด้งวงเล่าหลังบ้านนะครับ มีการใช้ทั้งเงินสดสกุลบาทไทย และที่ล้ำไปกว่านั้นคือ มีการใช้คริปโตเคอเรนซีในการแลกเปลี่ยนชิปด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบเส้นทางการเงินแบบเดิมๆ มีการคัดกรองคนเข้าอย่างเข้มงวด ใครหน้าแปลกๆ ไม่ใช่พวกเดียวกัน อย่าหวังจะได้เดินเฉียดเข้าไปในวิลล่า แถมใน ไอ จี ยังมีการโพสต์รูปวิลล่าสวยๆ บรรยากาศชวนฝัน สร้างภาพลักษณ์ให้ดูเหมือนปาร์ตี้ส่วนตัวของเศรษฐี แต่ไส้ในคือบ่อนเถื่อนชัดๆ ซึ่งกว่าที่ตำรวจจะได้เบาะแสที่ชัดเจนขนาดนี้ ต้องบอกว่าชุดสืบสวนต้องใช้ความอดทนอย่างสูง นั่งเฝ้าหน้าจอ แกะรอย สังเกตการพฤติกรรมเข้าออกวิลล่าอยู่หลายวัน เพื่อให้มั่นใจว่าของจริงและจะไม่พลาดเป้าเมื่อถึงเวลาลงมือ จนกระทั่งเมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก็ถูกวางลง เมื่อชุดสืบสวนได้เบาะแสเด็ดระดับวงใน ว่าจะมีการนัดหมายเล่นครั้งใหญ่ มีการระดมนักพนันเกรด เอ มารวมตัวกัน ทางตำรวจจึงไม่รอช้า สั่งวางกำลังดักซุ่มรออยู่รอบบริเวณวิลล่าเป้าหมายอย่างเงียบเชียบ ท่ามกลางความมืด เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นไฟในวิลล่าสว่างวาบขึ้น พร้อมกับกลุ่มชาวต่างชาติที่ทยอยเดินทางเข้ามา และเมื่อมองลอดเข้าไปก็เห็นภาพชัดเจนระดับ สี่ เค คือกลุ่มคนนั่งล้อมวงโต๊ะรูปวงรี ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของโต๊ะโป๊กเกอร์ เสียงเฮฮา เสียงกระทบกันของชิปพลาสติก ลอยลมออกมาจากบ้านหรูหลังนั้น เป็นสัญญาณยืนยันว่าเหยื่อเข้ากับดักแล้ว
และแล้ววินาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ท่านพันตำรวจเอกสุระศักดิ์ใจดี ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรฉลอง ซึ่งเป็นแม่ทัพในภารกิจนี้ ได้สั่งการเด็ดขาดให้นำทีมบุกจู่โจมทันที ตรงเวลาบ่ายโมงตรงของวันนี้ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่ามกลางแดดเปรี้ยงๆของภูเก็ต แต่ในวิลล่ากำลังเดือดพล่าน เจ้าหน้าที่ตำรวจพังประตูเข้าไปสิ่งที่เจอคือภาพที่ทำให้ผู้ต่างชาติถึงกับหน้าถอดสี เพราะมันคือการจับแบบคาหนังคาเขาของจริง กลางวงไพ่ที่กำลังลุ้นระทึก บนโต๊ะหรูเต็มไปด้วยไพ่ที่วางเรียงราย ชิปแลกเงินกองพะเนินทึก เงินสดกระจัดกระจายเกลื่อนโต๊ะ จังหวะนั้นบอกเลยว่าไม่มีใครหนีทัน ได้แต่นั่งตัวแข็งทื่อ ยอมจำนนต่อหลักฐานที่อยู่ตรงหน้า เป็นภาพที่เห็นแล้วต้องบอกว่าสมน้ำหน้าและสะใจคนไทยที่รักษากฎหมายสุดๆครับ มาสรุปผลงานชิ้นโบแดงในค่ำคืนนี้กันชัดๆ ณ ช่วงเวลา หนึ่งทุ่ม หรือ สองทุ่ม ของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้
ร้อยหกสิบเก้า ยอดผู้ต้องหาที่ถูกรวบตัวได้มีทั้งหมด เก้า รายครับ เป็นตัวเลขที่สวยงาม กวาดเรียบยกแก๊ง โดยสัญชาติของผู้ต้องหาที่จับได้ก็น่าสนใจมาก ประกอบด้วยชาวรัสเซียถึง เจ็ด คน ชาวยูเครน หนึ่ง คน และชาวคาซัคสถานอีก หนึ่ง คน นี่มันสหประชาชาติสายสีเทาชัดๆครับ มารวมตัวกันทำผิดกฎหมายในบ้านเรา ส่วนของกลางที่ยึดได้นี่บอกเลยว่าอื้อซ่า ไม่ว่าจะเป็นเงินสดจำนวนหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะ โต๊ะพนันโป๊กเกอร์แบบมาตรฐานคาสิโน ไพ่สำรับใหญ่ ชิปที่ใช้แทนเงินสดมูลค่ามหาศาล โทรศัพท์มือถืออีกหลายเครื่องที่ใช้ในการติดต่อและโอนเงิน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และอุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ ที่คาดว่าใช้สำหรับดูแลระบบเว็บพนัน หรือกระเป๋าเงินดิจิทัล ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งขยายผล ตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างละเอียด รวมถึงเช็คเครือข่ายบ่อนออนไลน์ที่อาจจะเชื่อมโยงอยู่เบื้องหลัง ส่วนผู้ต้องหาทั้งหมด เก้า คน ถูกแจ้งข้อหาหนักทันที คือ ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันไพ่โป๊กเกอร์ พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต และลักลอบเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกัน ซึ่งตอนนี้ทั้งหมดถูกคุมตัวอยู่ที่สภ.ฉลอง เพื่อสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม ล่าสุดคืนนี้เอง บรรยากาศที่โรงพักคงจะคึกคักน่าดู เพราะงานนี้กฎหมายไทยเข้มแข็ง ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำหรือใช้แผ่นดินไทยเป็นฐานฟอกเงิน หรือทำเรื่องผิดกฎหมายเด็ดขาดครับ
เรามาเช็คข้อเท็จจริงเพื่อความชัวร์กันอีกรอบครับ สถานที่เกิดเหตุคือวิลล่าหรูในพื้นที่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ผู้ต้องหาทั้งหมด เก้า ราย รัสเซีย เจ็ด ยูเครน หนึ่ง คาซัคสถาน หนึ่ง ค่าตั๋งเข้าประตู สองหมื่น บาทต่อครั้ง ผู้บัญชาการเหตุการณ์คือพันตำรวจเอกสุรศักดิ์ใจดี ผู้กำกับสภ.ฉลอง ซึ่งรายงานตรงต่อพันตำรวจตรีสินเลิศสุขุม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต เวลาที่เข้าจับกุมคือบ่ายโมงตรงของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และชื่อบัญชี Instagram ต้นเรื่องคือ Poker Level ซึ่งโฆษณาเป็นภาษารัสเซีย ข้อมูลเป๊ะปังตามนี้ครับ จุดที่ผมอยากจะขยี้ให้ถึงอารมณ์ และเชื่อว่าหลายคนฟังแล้วคงรู้สึกเหมือนกันคือ มันสะใจระเบิดเถิดเทิงเลยครับพี่น้อง พวกต่างชาติกลุ่มนี้คิดว่าการที่มีเงิน แล้วบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาไทย จะสามารถมาปักธงทำอะไรตามอำเภอใจได้งั้นหรือ คิดจะปิดวิลล่าหรู เปิดบ่อนเถื่อน เก็บค่าหัวแพงๆ ชวนพวกพ้องมามั่วสุม เย้ยกฎหมายแผ่นดินไทยแบบนี้ มันคือการดูถูกคนไทยและเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเราชัดๆ เขาอาจจะคิดว่าตำรวจไทยคงตามไม่ทันเทคโนโลยี หรือคงไม่กล้ายุ่งกับชาวต่างชาติ แต่พวกเขาคิดผิดมหันต์ครับ เพราะตำรวจไทยยุคนี้ฉลาดหลักแหลมและกัดไม่ปล่อย การสืบสวนเงียบๆจนได้หลักฐานมัดตัวแน่น แล้วบุกทลายแบบสายฟ้าแลบ มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าภาคภูมิใจ
ต้องขอปรบมือดังๆ ให้กับพันตำรวจเอกสุรศักดิ์ใจดี และทีมงานชุดสืบสวนสภ.ฉลองทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน ไม่ให้กลายเป็นแดนเถื่อน หรือแหล่งฟอกเงินของอาชญากรข้ามชาติ คนไทยเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา และส่งกำลังใจสนับสนุนเจ้าหน้าที่น้ำดีแบบนี้ครับ เพราะถ้าเราปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ อีกหน่อยภูเก็ตบ้านเราคงไม่ต่างอะไรกับรังโจร แต่นี่เราพิสูจน์แล้วว่า ที่นี่ไทยแลนด์ กฎหมายไทยศักดิ์สิทธิ์ สรุปสั้นๆ ตรงนี้ครับ ตำรวจสภ.ฉลองได้โชว์ผลงานชิ้นโบแดง บุกทลายบ่อนโป๊กเกอร์ต่างชาติที่แอบเปิดในวิลล่าหรูย่านราไวย์ภูเก็ต จับกุมผู้ต้องหาได้คาหนังคาเขา เก้า ราย พร้อมของกลางเพียบ หลังสืบสวนพบเบาะแสโฆษณาผ่าน ไอ จี Poker Level ที่เก็บค่าเข้าสุดโหดหัวละ สองหมื่น บาท เป็นการตอกย้ำว่ากฎหมายไทยเด็ดขาด และพร้อมปกป้องแผ่นดินจากธุรกิจสีเทาเสมอ คุณล่ะครับ ฟังข่าวนี้จบแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับพฤติกรรมของแก๊งต่างชาติ ที่เหิมเกรียมในแผ่นดินไทยแบบนี้ คิดว่าบทลงโทษควรจะหนักขนาดไหน ถึงจะทำให้พวกนี้เข็ดหลาบ หรือใครเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน แถวบ้านมีวิลล่าลับๆล่อๆแบบนี้บ้างไหม อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ คอมเมนต์ระบายความอัดอั้น หรือแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย เอาให้ไฟลุก แล้วแชร์คลิปนี้ออกไปให้โลกรู้ว่า ไทยไม่ใช่ที่ที่ใครจะมาลูบข่มได้ง่าย ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้